การศึกษาประวัติศาสตร์ของ Kfir หรือลูกสิงโตในภาษาฮีบรู เผยให้เห็นบทเรียนชั้นครูว่าด้วยความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ และการปรับตัวอย่างชาญฉลาด เครื่องบินรบรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอากาศยาน แต่เป็นผลผลิตโดยตรงจากวิกฤตการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ และความจำเป็นในการอยู่รอดของชาติอิสราเอล เรื่องราวของ Kfir คือบทพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาดทางวิศวกรรม ความกล้าหาญทางการเมือง และความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง การเดินทางของมันเริ่มจากการเป็นสำเนาเถื่อนที่เกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรทางทหาร แต่กลับวิวัฒนาการจนกลายเป็นเครื่องบินรบที่ทรงประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวของเทคโนโลยีการทหาร และอาวุธยุทโธปกรณ์ ในบทความนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปทำความเข้าใจประวัติความเป็นมา และรายละเอียดทางเทคนิคของเครื่องบินขับไล่ในตำนานลำนี้ ประวัติการปฏิบัติงานของ Kfir เป็นเรื่องราวของสองบทบาทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ช่วงเวลาสั้นๆ ในฐานะเครื่องบินสกัดกั้นชั้นแนวหน้า ตามมาด้วยหน้าที่ที่ยาวนาน และโดดเด่นในฐานะเครื่องบินโจมตีที่ไว้วางใจได้ จากสมรภูมิที่ร้อนระอุในตะวันออกกลาง สู่การทำหน้าที่เป็นข้าศึกสมมุติ ในการฝึกฝนนักบินหัวกะทิของสหรัฐอเมริกา และการเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศในหลายประเทศทั่วโลก จนถึงปัจจุบัน ในบทความนี้จะเจาะลึกประวัติการปฏิบัติงานโดยละเอียดของ Kfir เพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุใด เครื่องบินรบที่เกิดจากความจำเป็นเร่งด่วนนี้ จึงกลายเป็นตำนานที่ยังคงโบยบิน จุดกำเนิดและพัฒนาการจาก Mirage สู่ Kfir ในช่วงทศวรรษ 1960 บริบททางภูมิรัฐศาสตร์ได้บีบคั้นให้อิสราเอลต้องพยายามพึ่งพาตนเองด้านการทหารมากขึ้น ในช่วงเวลานั้น ฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรทางทหารที่ใกล้ชิดที่สุด และกองทัพอากาศอิสราเอลก็พึ่งพาเครื่องบินขับไล่ตระกูลดาโซ Mirage เป็นกำลังหลัก แต่แล้วความสัมพันธ์นี้ก็ถึงจุดแตกหัก ซึ่งกลายเป็นตัวเร่งสำคัญที่นำไปสู่การกำเนิดของ Kfir Mirage 3 คือกระดูกสันหลังของ IAF และได้สร้างชื่อเสียงอย่างโดดเด่น ในฐานะเครื่องบินครองความได้เปรียบทางอากาศ ระหว่างสงคราม 6 วันในปี 1967 อย่างไรก็ตาม ข้อจำกัดด้านพิสัยการบินที่ค่อนข้างสั้นทำให้มันไม่เหมาะกับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยเหตุนี้ อิสราเอลจึงได้ทำสัญญากับดาโซ เพื่อพัฒนารุ่น Mirage 5 ซึ่งเป็นรุ่นที่ดัดแปลงเพื่อเน้นการโจมตีภาคพื้นดินโดยเฉพาะ โดยถอดเรดาร์และระบบ avionics ที่ซับซ้อนบางส่วนออกไป เพื่อเพิ่มความจุเชื้อเพลิง และน้ำหนักบรรทุกอาวุธ แต่แล้วในปี 1968 แม้ว่าอิสราเอลจะชำระเงินค่าเครื่องบิน Mirage 5 จำนวน 50 ลำไปแล้วก็ตาม รัฐบาลฝรั่งเศสภายใต้การนำของประธานาธิบดีชาลเดอกอลได้ประกาศคว่ำบาตรการส่งออกอาวุธทั้งหมดไปยังอิสราเอล เพื่อตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเลบานอน ทำให้เครื่องบินที่อิสราเอลต้องการอย่างเร่งด่วนไม่สามารถถูกส่งมอบได้ ปฏิบัติการจารกรรม และการถือกำเนิดของเนเชอร์ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง อิสราเอลจึงต้องหาทางออกด้วยตนเอง เรื่องราวที่ได้รับการกล่าวขานอย่างมาก แม้จะเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ ระบุว่าหน่วยสืบราชการลับมอสซาดประสบความสำเร็จในการได้มาซึ่งพิมพ์เขียวทางเทคนิคของโครงสร้างเครื่องบิน Mirage 5 และเครื่องยนต์ Snecma Arta 09 ข้อมูลลับนี้ทำให้อิสราเอลสามารถเริ่มกระบวนการวิศวกรรมย้อนกลับ และผลิตสำเนาของ Mirage 5 ขึ้นเองในประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต ผลลัพธ์ที่ได้คือ IAI Nature ภาษาฮีบรูแปลว่าแร้ง ซึ่งเข้าประจำการในปี 1971 และมีรูปลักษณ์กับสมรรถนะแทบไม่ต่างจาก Mirage 5 เลย Nature ได้พิสูจน์คุณค่าของตนเองอย่างยอดเยี่ยม โดยสร้างชัยชนะทางอากาศได้มากมายในสงครามยมคิปปูปี 1973 แต่ IAF ยังคงต้องการเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่านั้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจเปลี่ยนขุมพลังหลักจากเครื่องยนต์ ATA 09C ของฝรั่งเศส มาเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต General Electric J79 ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบ F-4 Phantom II ที่อิสราเอลเริ่มได้รับมอบมาจากสหรัฐในปี 1969 การเปลี่ยนแปลงนี้มอบแรงขับที่สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ โดยให้แรงขับสูงสุดพร้อมสันดาปท้ายถึง 17,900 ปอนด์ฟอร์ส เทียบกับประมาณ 13,240 ปอนด์ฟอร์ส ของเครื่องยนต์อาต้าเดิม ความท้าทายทางวิศวกรรม การเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ J79 ที่ทรงพลังกว่า เป็นก้าวกระโดดทางวิศวกรรมที่ซับซ้อน มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันว่า มีความพยายามเบื้องต้นในการติดตั้งเครื่องยนต์ J79 เข้ากับโครงสร้าง Mirage 3 เดิม ภายใต้ชื่อบารัก แปลว่าสายฟ้า ซึ่งอาจได้เข้าร่วมรบในสงครามยมคิปโป แต่การมีอยู่ของโครงการนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน อย่างไรก็ตาม สำหรับโครงการ Kfir ที่เป็นรูปเป็นร่าง การติดตั้งเครื่องยนต์ J79 ที่ใหญ่กว่า และต้องการการระบายความร้อนมากกว่า ลงในโครงสร้างของ Nature จำเป็นต้องมีการดัดแปลงครั้งใหญ่ วิศวกรของ Israel Aircraft Industries หรือ IAI ได้ทำการปรับเปลี่ยนหลายประการ เช่น ขยายช่องรับอากาศ เพื่อรองรับปริมาณอากาศที่เครื่องยนต์ต้องการมากขึ้น ปรับส่วนท้ายของลำตัวให้สั้นและกว้างขึ้น เพื่อให้พอดีกับขนาดของเครื่องยนต์ใหม่ เพิ่มช่องอากาศขนาดใหญ่ที่ฐานของแผ่นหางดิ่ง เพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับส่วนสันดาปท้าย เสริมความแข็งแรงของฐานล้อเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ผลลัพธ์ของการพัฒนานี้คือ IAI Kfir ซึ่งบินครั้งแรกในเดือนมิถุนายน 1973 กระบวนการพัฒนานี้ไม่เพียงแต่ทำให้อิสราเอลมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงไว้ใช้งาน แต่ยังได้เปลี่ยนสถานะของประเทศจากผู้ซื้ออาวุธมาเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีทางการทหารระดับแนวหน้าของโลกอีกด้วย รุ่นต่างๆของ Kfir ความสำเร็จของ Kfir ไม่ได้มาจากต้นกำเนิดที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังมาจากประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งและวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องผ่านรุ่นต่างๆ ซึ่งแต่ละรุ่นได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลาย และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป การเปรียบเทียบกับเครื่องบินต้นแบบอย่าง Mirage 5 แสดงให้เห็นถึงการก้าวกระโดดทางสมรรถนะอย่างชัดเจน รุ่นต่างๆที่สำคัญของ Kfir Kfir C1 รุ่นการผลิตพื้นฐานรุ่นแรกที่เข้าประจำการในกองทัพอากาศอิสราเอล มีลักษณะภายนอกคล้ายกับเนเชอร์ แต่ใช้เครื่องยนต์ J79 Kfir C2 รุ่นปรับปรุงที่สำคัญที่สุด โดยมีการเพิ่มปีกเล็กหน้าคานาดแบบตายตัวบริเวณช่องรับอากาศ และปรับปรุงแอโรไดนามิกอื่นๆ เช่น การเพิ่มสันหยักที่ขอบหน้าของปีก เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วในการบิน และการควบคุมที่ความเร็วต่ำอย่างมีนัยสำคัญ Kfir C7 รุ่นอัปเกรดครั้งใหญ่ของ C2 โดยมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ J79 ให้มีแรงขับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1,000 ปอนด์ฟอร์ส เพิ่มจุดติดตั้งอาวุธอีก 2 จุดใต้ช่องรับอากาศ และปรับปรุงระบบ Avionics ให้ทันสมัยขึ้น เพื่อรองรับบทบาทเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด Kfir C10 หรือ Kfir 2000 รุ่นที่พัฒนาขึ้นเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ การติดตั้งเรดาร์แบบหลายโหมด ห้องนักบินที่ทันสมัย พร้อมจอแสดงผลแบบ Multi-Function Display และความสามารถในการใช้อาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่ๆ F-21A Lion คือชื่อรหัสที่กองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐ ใช้เรียกรุ่น Kfir C1 จำนวน 25 ลำ ที่เช่าไปเพื่อใช้เป็นเครื่องบินข้าศึกสมมุติในการฝึกซ้อมรบทางอากาศ TC2 TC7 TC10 เป็นรุ่นฝึก2ที่นั่งของ C2 C7 และ C10 ตามลำดับ โดยมีการยืดส่วนหัวของเครื่องบินให้ยาวขึ้นเพื่อรองรับที่นั่งที่ 2 คุณลักษณะทางเทคนิคและรุ่นที่หลากหลายเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้งานจริงอย่างเข้มข้นในกองทัพอากาศอิสราเอล ซึ่งเป็นบทพิสูจน์แรกถึงขีดความสามารถของลูกสิงโต ประวัติการปฏิบัติงานในกองทัพอากาศอิสราเอล แม้ว่าบทบาทของ Kfir ในฐานะเครื่องบินครองความได้เปรียบทางอากาศชั้นแนวหน้าของกองทัพอากาศอิสราเอลจะค่อนข้างสั้น แต่ Kfir ก็ได้พิสูจน์คุณค่าของตนเองในฐานะเครื่องบินโจมตีที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ตลอดช่วงเวลาเกือบ2 ทศวรรษของการปฏิบัติงาน มันได้เข้ามาเติมเต็มช่องว่างทางยุทธศาสตร์ในช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งของประวัติศาสตร์อิสราเอลการเข้าประจำการและบทบาทช่วงแรกในปี 1975 กับฝูงบินที่ 101 อย่างไรก็ตาม บทบาทหลักด้านการครองอากาศของมันก็ถูกแทนที่อย่างรวดเร็ว ด้วยการมาถึงของเครื่องบินรบ F-15 Eagle ที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกาในปี 1976 ซึ่งมีขีดความสามารถสูงกว่าอย่างชัดเจน ภารกิจรบครั้งแรกที่ได้รับการบันทึกของ Kfir เกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน 1977 ระหว่างการโจมตีทางอากาศต่อค่ายฝึกของกลุ่มติดอาวุธในเลบานอน ตลอดอายุการใช้งานใน IAF ชัยชนะทางอากาศเพียงครั้งเดียวที่ได้รับการยืนยันของ Kfir เกิดขึ้นในวันที่ 27 มิถุนายน 1979 เมื่อ Kfir ลำหนึ่งสามารถยิงเครื่องบินมิก 21 ของซีเรียตกได้สำเร็จ บทบาทในสงครามเลบานอนปี 1982 ในระหว่างปฏิบัติการ Peace for Galilee บทบาทของ Kfir ได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน IAF ได้ใช้เครื่องบิน F-15 และ F-16 ที่ทันสมัยกว่าสำหรับภารกิจครองความได้เปรียบทางอากาศ ทำให้ Kfir ถูกมอบหมายให้ทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นการโจมตีโดยไม่ต้องมีการคุ้มกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจในความทนทานของมัน อย่างไรก็ตาม ประวัติการรบก็ไม่ได้ปราศจากการสูญเสีย แม้ฝ่ายซีเรียจะอ้างชัยชนะได้หลายครั้ง แต่มีเพียงครั้งเดียวที่ได้รับการยืนยัน คือการยิง Kfir ตก โดยเครื่องบินมิก 21 ของซีเรีย ในวันที่ 9 มิถุนายน 1982 การปลดประจำการ ในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษ 1990 กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทยอยปลด Kfir ออกจากประจำการในแนวหน้า และนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ หรือใช้เป็นเครื่องบินเฝ้าระวังตามฐานทัพต่างๆ ถือเป็นการสิ้นสุดยุคของลูกสิงโตในบ้านเกิดของตนเอง แม้จะปลดประจำการในอิสราเอลแล้ว แต่เรื่องราวของ Kfir ยังคงดำเนินต่อไปในเวทีโลกอย่างน่าทึ่ง ผ่านการส่งออกไปยังกองทัพอากาศของชาติต่างๆ ที่มองเห็นคุณค่าในสมรรถนะและความคุ้มค่าของมัน การปฏิบัติงานในกองทัพอากาศทั่วโลก ด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความคุ้มค่า Kfir ได้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศหลายประเทศ ที่ต้องการเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในราคาที่เข้าถึงได้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเครื่องยนต์ J79 เป็นการออกแบบของสหรัฐอเมริกา การส่งออก Kfir ทั้งหมดจึงต้องได้รับอนุมัติจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก่อน ซึ่งเป็นปัจจัยที่จำกัดตลาดส่งออกในบางกรณี แต่สำหรับประเทศที่ได้รับอนุมัติ Kfir ได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การป้องกันประเทศของพวกเขา บทบาทข้าศึกสมมุติ บทบาทของ Kfir ในกองทัพสหรัฐนั้นมีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง โดยไม่ได้ถูกใช้ในฐานะเครื่องบินรบ แต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินข้าศึกสมมุติในการฝึกซ้อมรบทางอากาศที่แตกต่างกัน Dissimilar Air Combat Training ระหว่างปี 1985 ถึง 1989 กองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐได้เช่าเครื่องบิน Kfir C1 จำนวน 25 ลำ และกำหนดชื่อรหัสว่า F-21A Lion เครื่องบินเหล่านี้ถูกใช้งานโดยฝูงบิน VF-43 ของกองทัพเรือสหรัฐ และฝูงบินฝึกรบนาวิกโยธิน 401 บทบาทในการฝึก เครื่องบิน F-21A ถูกดัดแปลงด้วยการติดตั้งปีกเล็กหน้าแบบช่วงแคบ และแผ่นสเตรกสี่เหลี่ยมเล็กๆ 2 ชิ้นบริเวณจมูก ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วและการควบคุมที่ความเร็วต่ำได้อย่างมาก ทำให้มันสามารถจำลองภัยคุกคามจากเครื่องบินรบของโซเวียต เช่น มิก 21 และมิก 23 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณลักษณะอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดที่มากกว่า 2 มัค ผู้ใช้งานในปัจจุบัน แม้จะปลดประจำการจากกองทัพไปแล้ว แต่บริษัทเอกชนอย่าง Airborne Tactical Advantage Company ยังคงใช้ฝูงบิน Kfir ในการให้บริการฝึกซ้อมทางอากาศแก่กองทัพสหรัฐจนถึงปัจจุบัน โคลอมเบีย กระดูกสันหลังแห่งกองทัพอากาศ Kfir มีประวัติการเข้าประจำการที่ยาวนาน และสำคัญที่สุดในกองทัพอากาศโคลัมเบีย ซึ่งมันได้กลายเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าของประเทศ การจัดหาช่วงแรก โคลอมเบียซื้อ Kfir C2 จำนวน 12 ลำ และ TC2 1 ลำ ในช่วงปี 1989 ถึง 1990 บทบาทในการต่อต้านการก่อความไม่สงบ Kfir ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน เพื่อต่อสู้กับกลุ่มกองโจรติดอาวุธ การอัปเกรดและการจัดหาเพิ่มเติม ในปี 2008 โคลอมเบียได้ทำข้อตกลงครั้งใหญ่ เพื่อจัดหา Kfir เพิ่มเติมอีก 24 ลำ พร้อมทั้งอัปเกรดฝูงบินทั้งหมดให้เป็นมาตรฐาน C10 และ C12 ซึ่งมีการติดตั้งเรดาร์แบบหลายโหมด และระบบอาวุธที่ทันสมัยขึ้น การปรับปรุงในภายหลังยังรวมถึงการติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ล้ำสมัยให้กับฝูงบินบางส่วนด้วย ในเดือนพฤศจิกายน 2013 เครื่องบิน Kfir ของโคลอมเบียได้เข้าสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ตู 160 ของรัสเซียที่รุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าโคลอมเบีย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบของฝูงบิน Kfir สถานะปัจจุบัน Kfir ยังคงเป็นเครื่องบินรบหลักของโคลอมเบีย แต่มีแผนที่จะปลดประจำการและแทนที่ด้วยกริปเพนในอนาคต เอกวาดอร์ ผู้พิทักษ์น่านฟ้าในสงครามซีเนปา กองทัพอากาศเอกวาดอร์ได้ใช้ Kfir อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในช่วงความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน การจัดหา Kfir C2 และ TC2 ในช่วงปี 1982 ถึง 1983 เพื่อเสริมสร้างฝูงบินรบของตน บทบาทในสงครามซีเนปา 1995 ในระหว่างความขัดแย้งชายแดนกับเปรู ได้ใช้ฝูงบิน Kfir และ Mirage F1 เป็นกำลังหลักในภารกิจคุ้มกันและสกัดกั้น ชัยชนะทางอากาศที่ได้รับการยืนยัน เหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุด คือในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 1995 เมื่อ Kfir C2 ของเอกวาดอร์ได้ยิงเครื่องบินเซสนา A37B ของเปรูตกด้วยจรวดอากาศสู่อากาศชาฟรี 2 การอัปเกรด เอกวาดอร์ได้อัปเกรดเครื่องบินบางส่วนเป็นรุ่น Kfir CE ซึ่งมีมาตรฐานเทียบเท่ากับ C10 ทำให้สามารถใช้อาวุธที่ทันสมัยขึ้น เช่นจรวดไพทอน 3 และ 4 ศรีลังกา อาวุธหลักในสงครามกลางเมือง Kfir ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของกองทัพอากาศศรีลังกา ในการต่อสู้กับสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน การจัดหาศรีลังกาเริ่มจัดหา Kfir รุ่น C2 C7 และ TC2 ในช่วงปี 1995 ถึง 1996 บทบาทในสงคราม Kfir ถูกใช้เป็นกำลังหลักในการโจมตีภาคพื้นดินต่อเป้าหมายของกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอย่างต่อเนื่อง การสูญเสีย กองทัพอากาศศรีลังกาได้สูญเสียเครื่องบิน Kfir ไปหลายลำ ทั้งจากการถูกโจมตีบนภาคพื้นดิน และจากอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติการ การอัปเกรดในปัจจุบัน ในปี 2021 IAI ได้รับสัญญาในการอัปเกรดเครื่องบิน Kfir ที่เหลืออยู่ 5 ลำของศรีลังกา เพื่อให้กลับมาปฏิบัติการได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความทนทาน และศักยภาพในการยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินรุ่นนี้ มรดกและอิทธิพล ผลกระทบที่ยาวนานกว่าอายุขัย มรดกของ IAI Kfir นั้นกว้างไกลกว่าสถิติการรบ และจำนวนปีที่เข้าประจำการ มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่เป็นตัวเร่งสำคัญที่ผลักดันอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของอิสราเอลให้ก้าวสู่ระดับโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการดัดแปลงเครื่องบินรบรุ่นอื่น ๆ ทั่วโลก การสร้างขีดความสามารถของอิสราเอล โครงการ Kfir ถือเป็นบทเรียนและเป็นรากฐานสำคัญที่สร้างความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความเชื่อมั่นให้กับอิสราเอล Aerospace Industries หรือ IAI ในการออกแบบและผลิตระบบอากาศยานที่ซับซ้อน ความสำเร็จในการผสมผสานโครงสร้างเครื่องบินจากต่างประเทศ เข้ากับเครื่องยนต์และระบบ Avionics ของตนเอง ได้ปูทางไปสู่โครงการที่ทะเยอทะยานยิ่งขึ้นในอนาคต เช่น โครงการเครื่องบินรบ IAI ลาวี และที่สำคัญคือได้สร้างองค์ความรู้ที่ทำให้อิสราเอลกลายเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมอากาศยานไร้คนขับในปัจจุบัน แรงบันดาลใจสำหรับโครงการอัปเกรดทั่วโลก ความสำเร็จของ Kfir ในการนำโครงสร้างเครื่องบิน Mirage ที่มีอยู่มาผสมผสานกับเครื่องยนต์และระบบ Avionics ใหม่ที่ทรงพลังกว่า ได้กลายเป็นต้นแบบสำหรับโครงการปรับปรุงเครื่องบินรบในลักษณะเดียวกันของประเทศอื่นๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ Atlas Cheetah ของแอฟริกาใต้ และ Inair Pantera ของชิลี ซึ่งทั้งสองโครงการต่างก็นำเครื่องบินตระกูล Mirage มาดัดแปลงและอัปเกรดโดยได้รับความช่วยเหลือทางเทคนิคจากอิสราเอล นอกจากนี้ แนวคิดในการพัฒนากรอบอากาศยาน Kfir ให้ถึงขีดสุดอย่างปรากฏในโครงการ IAI Number ซึ่งเป็นข้อเสนอในช่วงทศวรรษ 1990 สำหรับการส่งออก Kfir ที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดด้วยเครื่องยนต์และระบบ Avionics ที่ทันสมัย แม้ว่าโครงการ Number จะไม่เคยถูกผลิตจริง แต่มันก็ได้แสดงให้เห็นถึงจุดสูงสุดของวิวัฒนาการที่เป็นไปได้ของโครงสร้างเครื่องบิน Mirage และ Kfir สัญลักษณ์แห่งความคุ้มค่า ในยุคที่เครื่องบินรบรุ่นใหม่มีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง Kfir ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด มันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดี สามารถยืดอายุการใช้งาน และยังคงความอันตรายในสนามรบสมัยใหม่ได้ ผ่านการอัปเกรดอย่างชาญฉลาด เรื่องราวของมันในโคลอมเบีย ศรีลังกา และเอกวาดอร์ เป็นเครื่องยืนยันถึงหลักการนี้ได้เป็นอย่างดี มรดกของ Kfir จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศยาน แต่เป็นเรื่องราวของนวัตกรรม ความสามารถในการปรับตัว และการยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ซึ่งเป็นคุณค่าที่ยังคงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการป้องกันประเทศทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ บทสรุปจากสำเนาเถื่อนสู่ตำนานที่ยังคงโบยบิน การเดินทางของ IAI Kfir คือมหากาพย์แห่งความจำเป็นและนวัตกรรม จากจุดเริ่มต้นที่เป็นสำเนาเถื่อน ซึ่งถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตการณ์การคว่ำบาตรทางอาวุธ ไปสู่การเป็นเครื่องบินรบที่ได้รับการยอมรับ และยังคงปฏิบัติการอย่างน่าเชื่อถือในสมรภูมิทั่วโลก เรื่องราวของมันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชาติ ที่ถูกโดดเดี่ยวในการสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง ความสำคัญของ Kfir สามารถสรุปได้ 2 ประการหลัก ประการแรก มันคือสัญลักษณ์แห่งความเด็ดเดี่ยว และความสามารถทางเทคโนโลยีของอิสราเอล โครงการนี้ได้เปลี่ยนอิสราเอลจากประเทศผู้ซื้ออาวุธ ให้กลายเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ และเป็นรากฐานสำคัญสำหรับความสำเร็จในอุตสาหกรรมอากาศยานในยุคต่อมา ประการที่ 2 Kfir คือข้อพิสูจน์อันเป็นรูปธรรม ว่าอากาศยานที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดีนั้น สามารถมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และคงประสิทธิภาพในสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง หากได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องและชาญฉลาด แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ แต่เสียงคำรามของเครื่องยนต์ J79 ในโครงสร้างปีกสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงดังกึกก้องในน่านฟ้าของบางประเทศ ลูกสิงโตตัวนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงเงาของ Mirage แต่ได้เติบโตจนกลายเป็นตำนานที่ทรงคุณค่าในหน้าประวัติศาสตร์การบินทหารด้วยตัวของมันเอง